สวัสดีค่ะ วันนี้ครูเบลจะพานักเรียนไปเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์สำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนรู้กันเรื่องจำนวนนับ 1 ถึง 10 และ 0 ค่ะ การบอกจำนวนนับ 1 ถึง 10 และ 0 การนับจำนวนสิ่งต่างๆ เราเริ่มนับจาก 1 และนับเพิ่มทีละ 1 นะคะ นักเรียนดูภาพข้างล่างได้เลยนะคะ ภาพแรกจะเป็นภาพแตงโม แตงโมมีกี่ผลคะ แตงโมมี 1 ผลแทนเลข 1 นะคะ ต่อไปส้มโอ ส้มโอมี 2 ผลแทนเลข 2 มะละกอ 3 ผลแทนเลข 3 สับปะรด 4 ผลแทนเลข 4 ฝรั่ง 5 ผลแทนเลข 5 ชมพู่ 6 ผลแทนเลข 6 มะม่วง 7 ผลแทนเลข 7 มังคุด 8 ผลแทนด้วยเลข 8 ส้ม 9 ผลแทนด้วยเลข 9 แอปเปิล 10 ผลแทนด้วยเลข 10 ต่อไปนะคะ นักเรียนดูในตะกร้า ตะกร้าใบนี้เป็นตะกร้าที่มีผลไม้อยู่ไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะ ตะกร้าใบนี้ไม่มีผลไม้อยู่เลย นั่นหมายความว่าในตะกร้าใบนี้ไม่มีผลไม้อยู่ นั่นก็คือเลข 0 นั่นเองนะคะ 0 หมายถึงอะไร 0 หมายถึงไม่มีสิ่งใดเลย ใช้แสดงจำนวนของสิ่งของในกลุ่มที่ไม่มีสิ่งใดอยู่เลย นั่นก็คือตะกร้าที่ว่างเปล่านั่นเองนะคะ ใช้แทนเลข 0 ค่ะ นักเรียนได้นับจำนวนผลไม้ไปแล้วใช่ไหมคะเมื่อกี้ต่อไปนะคะเราก็จะมาฝึกการนับจำนวน1ถึง10และ0กันนะคะโดยในสไลด์นี้นะคะก็จะมีตัวเลขทั้งตัวเลขอินดูอาราบิกนะคะตัวหนังสือตัวเลขไทยนะคะโดยคุณครูก็จะมีตัวเลขมาให้นะคะนักเรียนดูแถวข้างบนก่อนนะคะแถวข้างบนนะคะก็จะมีตัวเลขตั้งแต่เลข0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ค่ะนะคะข้างล่างก็จะเป็นตัวหนังสือตั้งแต่ 0 จนถึง 10 และตัวเลขไทยตั้งแต่เลข 0 จนถึงเลข 10 และในช่องตรงกลางของแต่ละช่องนะคะแถวตรงกลางของแต่ละช่องลงมานะคะก็จะเป็นภาพนะคะภาพตรงนี้ก็จะเป็นภาพที่แสดงรูปภาพแทนจำนวนตัวเลขนะคะนักเรียนดูในช่องสีเขียวช่องแรกนะคะช่องสีเขียวช่องแรกคือเลขอะไรเอ่ยคะเลข0ใช่ไหมคะเลข0มีภาพไหมคะ เลข0ไม่มีภาพค่ะว่าเลข0แทนด้วยอะไรคะแทนด้วย ความว่างเปล่าใช่ไหมคะเมื่อกี้เพราะฉะนั้นเลข0ตรงนี้ความว่างเปล่าก็จะไม่มีภาพนะคะต่อไป0แล้วอะไรคะ0แล้ว1นะคะดูในช่องของเลข1ช่องสีเหลืองตรงนี้นะคะช่องสีเหลืองตรงนี้เป็นเลข1ก็จะมีภาพแมวกี่ตัวคะ1ตัวนะคะแมว1ตัวเท่ากับเลข1นะคะ1แล้วต่อไปอะไรคะ2นะคะ2 2ตรงนี้ก็จะมีภาพนกอยู่กี่ตัวคะ2ตัวแทนอะไรคะแทนเลข2นะคะนักเรียนก็ดูไปเรื่อยๆ2แล้วไป3 3ก็จะมีภาพอยู่3ภาพเหมือนกันนะคะต่อไป4 5 6 7 8 9จนถึงเลข10นะคะก็จะมีรูปภาพตามจำนวนตัวเลขของแต่ละช่องนะคะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าจากเลข0ถึงเลข1เพิ่มขึ้นเท่าไหร่คะเพิ่มขึ้นจำนวนทีละ1นะคะเมื่อกี้คุณครูได้บอกไปแล้วนะคะ จากเลข1ถึงเลข2ก็จะมีจำนวนเพิ่มขึ้นอีกทีละ1นะคะจะเพิ่มทีละ1ไปเรื่อยๆจนถึงเลข10นะคะ การอ่านและการเขียนตัวเลข แสดงจำนวนนับ 1 ถึง 10 และ 0 เด็กๆดูภาพวงกลมสีส้มนะคะ วงกลม 1 วงแทนด้วยเลข 1 นะคะ เลข 1 ก็จะมีทั้งตัวเลขอินดูอาราบิกในช่อง สีเขียวนะคะ ช่องที่ 2 เลขไทยในช่องสีชมพู และตัวหนังสือในช่องสีส้มนะคะ 3 ช่องนะคะ ต่อไปค่ะ ดูที่รูปภาพเหมือนเดิมนะคะ วงกลมสีส้ม 2 วง แทนด้วยเลขอะไรคะ เลข 2 นะคะ เลข 2 อินดูอาราบิก เลข 2 ไทย และก็คำว่า 2 ตัวหนังสือนะคะ เด็กๆดูไปนะคะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไป 3 วงกลมสีส้ม 3 วง แทนด้วยเลข 3 วงกลมสีส้ม 4 วง แทนด้วยเลข 4 วงกลมสีส้ม 5 วง แทนด้วยเลขอะไรคะ เลข 5 6 วงแทนด้วยเลข 6 7 วงแทนด้วยเลข 7 8 วงแทนด้วยเลข 8 9 วงแทนด้วยเลข 9 10 วงแทนด้วยเลข 10 และสุดท้ายมีวงกลมสีส้มอยู่ไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะ ไม่มี มีช่องสี่เหลี่ยมว่างเปล่าเลย นั่นก็คือเลขอะไรคะ เลข 0 นั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องที่ 1 เรื่องจำนวนนับ 1 ถึง 10 และ 0 ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ต่อไปนักเรียนเตรียมหนังสือวิชาคณิตศาสตร์เล่ม 1 ขึ้นมาเลยค่ะ เด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะเมื่อหยิบหนังสือขึ้นมาแล้ว เด็กๆเปิดไปในหน้าที่ 1 เลยค่ะ หน้าที่ 1 เจอแล้วยังคะ หน้าที่ 1 เป็นอะไรคะ หน้าที่ 1 ก็จะให้เด็กๆระบายสีภาพใช่ไหมคะ ระบายสีภาพแครอทตามจำนวนตัวเลขที่กำหนดให้นะคะ หน้านี้เด็กๆระบายสีภาพแครอทให้สวยเลยนะคะ ต่อไป เมื่อได้ ทำเสร็จหน้าที่ 1 แล้วเปิดไปดูหน้าที่ 2 หน้าที่ 2 ก็จะให้เด็กๆนับภาพของเล่นนะคะ นับภาพของเล่นว่าของเล่นแต่ละชนิดมีอย่างละกี่ชิ้นนะคะ เมื่อนับแล้วนะคะ เด็กๆก็มาวงกลมนะคะ วงกลมตัวเลขที่แทนจำนวนของเล่นนั้นนะคะ ต่อไปในหน้าที่ 3 และหน้าที่ 4 ก็ให้เด็กๆเขียนนะคะ เขียนตัวเลขนะคะ ทั้งตัวเลขไทย ตัวเลขอินโดอาราบิก และก็ตัวหนังสือนะคะนี่เด็กๆเขียนให้สวยงามนะคะ เขียนให้สวยงามเรียบร้อย ระบายสีก็ให้สวยนะคะ การบ้านของคุณครูวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ 1 ถึงหน้าที่ 4 นะคะ มีทั้งหมด 4 หน้านะคะ เด็กตั้งใจทำนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคาบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ